ถึงแล้วเต็นท์รถโอ้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทุกคนว่าเงินสองล้านผมเนี้ยจะซื้อรถอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวดูนี้อุ้ยอุ้ย อุ้ยคันนี้มันใช่เลยอ่ะโอ้โหนี่มันทรงเชงนี่หว่าอุ้ยจัดเลยดิเท่าไหร่นี่อุ้ยสองแสนสี่หมื่นเก้าพันอ้าโอ้ยยกล้อได้ด้วยโอ้ย โอ้ยโคตรตึงโคตรตึงไม่ธรรมดาแม่น้ำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตำรวจไอ้เหี้ยสองคันเลยเอามันมันไล่ใครวะ
อย่าลงน้ำนะ
เฮ้ยมันไล่มันไล่ก
มันูจับได้แล้วนั่นน่ะ
ไหน
มันจับได้เออโอ้โห
อ้าอ้าอ้า อ้าน่ารักจัดอะ เฮ้ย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 
อ้าว โอ้ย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 
Hello, motherfucker.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโคตรเซียนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเหรอ
เออ
Hello,
มาได้
ไอ้เหี้ย
motherfucker.
ไงอ่ะ
มันมาไงล่ะโปโปโป อ้า อ้า โป โป โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTV X ทู นะฮะ ทุกคนเห็นนี่ป้าทุกคนก็ตอนนี้ก็มีเงินตั้ง สองแสนสี่หมื่น บาทอะครับอืมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปออกรถใหม่แล้วกันนะครับผมโอ้ยรวยเกินไงเออหาออกรถใหม่กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาฟาร์มอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจผมเบื่อแล้วว่าทำงานสุจริตมันไม่ค่อยแบบได้เงินเท่าไหร่อะเราก็ต้องไปหาทำงานอะไรแบบดีๆซะหน่อยนะ <laughs> ส่วนตอนนี้เดี๋ยวก็รอเด็กแก๊งไปก่อนนะทุกคนตอนนี้เด็กแก๊งยังไม่มานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องอ่านั่งรอก่อนนะเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยหวัดดีลุง
เฮ้ย ไผนี่
ไผไผนี่
อยากจะเข้าแก๊งกับผมไหม
ไม่ผมไม่อยากเข้าแกงกับคุณลุง
ไม่ไม่ไม่ได้มามาเข้าแก๊งกับผมนะอะไรอะทำไมเป็นงั้นอะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวนี้
<laughs> ตัวอะไรวะ ทำไมมันมันสั้นอย่างนั้นล่ะเหมือนชีวิตจริงเลย <laughs> ทำไมตัวเหมือนอึ่งไข่เลยอะ ทำอะไรอะ เอ้ย slow motion ล่ะ ทำอะไรอะ
ฮะแปลงร่างไง
โอเคมามามาวันนี้เราจะไปออกรถใหม่กันนะโอเคไป
รถอะไรอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไปดูกันดิว่ามันมีรถอะไรบ้างตอนนี้คือแบบรวยเกินน่ะมีเงินตั้งสองล้านน่ะทุกคน
เฮ้ย โมปะเนี่ย
เอาจริงๆ <laughs> จริงๆอ่ะเบื่อแล้วเบื่อแล้วฟอร์ดเรนจงเรนเจอร์อะไรไม่แรงอู้
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวไปออกรถใหม่จักหน่อยมา เฮ้ยมันติดว่ะ เออเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนว่าที่ออกรถอยู่ตรงไหนวะ
ก็อยู่ตรงหลังปั๊มน้ำมันเมื่อกี้ไง
อ๋อเนี่ยนะโอเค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 โอ้ยมีร้านไก่ทอดหาดใหญ่ว่ะไอ้ไก่ยักษ์ ไก่ทอดยักษ์โอ้นี่ไงเจอแล้วทุกคนเต็นท์รถ เออ ว้าว เออเอาถึงแล้วเต็นท์รถโอ้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทุกคนว่าเงินสองล้านผมเนี้ยจะซื้อรถอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวดูนี้ อุ้ยอันนี้รถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่ ไม่น่าจะแรงนะทุกคน ผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวฟว่ะร้อยสิบร้อยสิบไอ <laughs> มีฟีโน่ด้วยเหรอวะเฮ้ยซาเร่ง <laughs> ซาเร่งโคตรเท่อุ้ยโซนิกว่ะทุกคนโอ้โหโซนิกไม่มาว่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยคันนี้มันใช่เลยอ่ะโอ้โหนี่มันทรงเชงนี่หว่าอุ้ยจัดเลยดิเท่าไหร่นี่อุ้ยสองแสนสี่หมื่นเก้าพันอุ้ยพอดีเงินเลยเนี่ยอุ้ยจัดเลยดิอย่าไปรอล่ำทำเพลงจัดเลย เออเรียบร้อยโอ้โหตอนนี้ผมมี <laughs> เหลืออยู่เจ็ดสิบบาทอะ <laughs> ไหนๆมาดูดิว่ารถรถคันใหม่มันเป็นยังไงวะ อุ้ย ไอ้น้องดูน้อง น้องดูน้อง เฮ้ยไม่มีเสียงว่ะ
อุ้ยมันแต่งได้ปะเนี่ย
ไง เฮ้ยน่าจะแต่งได้นะดูดิ
โอ้โหแรงแรงแรง
อุ้ยแต่งได้ อุ้ย แต่งสีได้อะแต่งแต่งสีได้อะทุกคน
อุ้ย
อุ้ยแต่งอะไรได้บ้างอุ้ยแต่งโช้คได้ด้วยว้า
อุ้ย วิเท่เกินเด็กแว้นเวอร์
อุ้ยนี่อัพได้ด้วยนะอัพเครื่องได้ด้วยอ่ะ
วิเด็กแว้นเวอร์
เด็กแว้นเวอร์ เอ้ยแว้นอะไรวะนี่
เด็กแว้น
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมีซาเล้งอ่ะน้อง
ใช่
อุ้ย
เดี๋ยวขอแต่งก่อน
อุ้ยน่ารักจัดโอ้โหซาเล้งแต่งเมื่อเกิน
แต่งได้ไหมเนี่ย แต่งได้ปะนี่
เดี๋ยวลองลองรถหน่อยทุกคนมันแรงปะวะเฮ้ยผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยคันละสองแสนเลยอ่ะ มาลองลองครับผมอ้าวโอ้ยยกล้อได้ด้วยโอ้ย โอ้ยโคตรตึงโคตรตึงไม่ธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแรง อุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะน่าจะหนีตำรวจได้ดีเลยอ่ะบอกไว้ก่อน อุ้ยเอาเรื่องว่ายกล้อยกล้อเล่นนะครับทุกคน เออโอ้อ๋อมันขึ้นสองคนได้ด้วยนี่หว่า สวย เงี้ยนโว้โว้โว้ เงี้ยน เอือเหือตาย โอเคในระหว่างที่รออึ่งไข่กำลังแต่งรถอยู่เดี๋ยวผมจะหาอะไรกินนะครับหาซื้ออะไรไว้ดีกว่านะเพราะว่าเราจะไปทำอาชีพที่สุจริต <laughs> เออซื้อน้ำเปล่าโอ้ยโอ้ยเงินหมดโอ้ย เอามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอครับ
โอ้ยคนจน
อุ้ยผมไม่มีอ่ะซื้อให้หน่อยได้ไหม
มันให้กันได้เหรอ
เอาไม่ได้เหรอ โอ้แย่ว่ะ
ไม่รู้ว่าให้ไง
โอ้โหแย่ว่ะ เอ้ยเลือดโอ้โหจะหมดแล้วนะเนี่ยไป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  โหนี่เราไปแต่งรถมาแล้วเหรอ แต่งแค่นั้นน่ะ
แต่งได้แค่นั้นแหละ
อุ๋ย
เออแต่งได้แค่สีอ่ะ
อุ๋ย เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำดีกว่าวะเราไปทำงานที่
นี่ไงหน้าวัดอ่ะด้านหลังอ่ะ
โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วนี่ใช่ไหมตรงเนี้ย
จะจกไฟหรือจกปูนใช่ใช่ใช่
จกอะไรจกอะไรมันได้เงินดีกว่า
ต้องดูกราฟต้องดูกราฟไฟตรงไอ
ครับ
ไอตรงโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อตรงโทรศัพท์อ๋อตรงเนี้ยนะ
บีอ่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็กดไปที่กราฟแล้วมันจะบอกว่าราคาขึ้นหรือราคาราคาลงยังไงอันไหน
มันบอกว่าลงมันบอกว่าลงนะแต่ว่าสามพันห้า
มันก็ได้อยู่นะ
เออตอนนั้นแม่งขายเท่าไหร่วะพันพันพันเจ็ดอะออกมาเรื่อย
ใช่แต่ว่าจกไปก่อนก็ได้แล้วรอกราฟขึ้นแล้วเราค่อยนั่นน่ะ
ๆเราค่อยขายใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเคเอาคุณไม่จกเหรอครับ
จกได้แค่คนเดียวต่ออันน่ะ
เอาเหรอ โอ้มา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 
ใช่แล้วคุณพาผมไปจกอีกก็ได้นะ
อยู่ไหนครับ
หนีทันไหม
อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย
เว้ย
<laughs> เฮ้ยมันตามใครมันไม่ตามผม โอ้กูตายแน่เลยเหี้ยมันมาแล้ว
เอ้ ย
ขอโทษครับขอโทษครับพี่ เราค่อยคุยกันนะ ค่อยคุยกันนะมาแล้ว
ตามมาแล้ว
โอ้ยตามพี่ทันเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งแรงแม่งแรง
อุ้ย
รถตำรวจแม่งแรงว่ะ
แรงดิ
ว้าว ก็มาดิวะ ก็มาดิวะ
ระวังเหินไม่ขึ้นนะ
ก็มาดิก็มาดิครับเหมือนรอ ก็มาดิครับ
อุ้ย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  อุ้ยรถมันเหินเลยอ่ะ
ก็มาดิครับเหมือนรอไอเวนเอ้ย เฮ้ยมันยิงโดนปะวะเนี่ย
คอยหลบ
โอ้สี่นาทีแล้วผมต้องจุกสี่นาทีเลยเหรอ
ใช่ใช่จุกให้มันหลุดอ่ะ
เฮ้ยถ้าผมล้มนี่จบกันนะ ถ้าล้มนี่จบเลยนะเออลื่นลื่นดินทรายนิดเดียวอ่ะเออ ก็มาดิวะ เอามึงเก่งจริงอ่ะนะ <laughs> โว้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 ยังไงจังใดจังได้ ขอให้ได้บ่ไอ้ทรงเชงแม่งแรงว่ะ โอ้ย เจอได้นะน้องอุ้ยมันรัดมันรัดถนนมันรัดถนนแต่ว่าเรา
อุ้ย ส่วนมากเห็นแต่เห็นแต่คนเขาขับแบบ รถใหญ่นะ จุกหนีอ่ะ
อ่า เราไม่มีทรงเชงใช่ป่ะ
ไม่ค่อยเห็น อุ้ยแต่เมื่อกี้มันยิงมาแล้วนะอุ้ย
นี่ <laughs> อะไรอะไรอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้อง รู้เปล่า slipstreaming อ่ะ แต่ดีมันตามไม่ทันหรอก
โอ้ยเอา
งงงงงงเฮ้ยน้ำเหรอวะ แม่น้ำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยตำรวจไอ้เหี้ยสองคันเลยเอามันมันไล่ใครวะ
อย่าลงน้ำนะ
เฮ้ยมันไล่มันไล่ก
มันจับได้แล้วนั่นน่ะ
ู อะไร
มันจับได้เออเอาเอา
อ้าอ้าอ้า อ้า โอ้โหตำรวจเยอะจัดมันจับใครวะเฮ้ยมันจับ
อุ้ย สามคันไล่คนเดียวอ่ะ
เออมันจับคันนั้นน่ะ เฮ้ยมันจับมันไม่ได้จับเรา คุณไม่จับได้แล้วน่ะคนนึงอ่ะ <laughs> มันจับเด็กแว้นเด็กแว้นเลยไงวะมาดิโอ้โห โอ้ยเหงาเลยว่ะไม่มีใครไล่อ่ะดูดิโอ้ดูดิกูแย่อ่ะโอ้แบบ
เอ อ อุ้ยมี airdrop มา
อืม โอ้ยดูดิตำรวจหายหมดเลยอ่ะ
แล้วตำรวจมา
ไหนไหนไหน yo what's up bro โอ้โว้โว้ well kiss me well well fucking fucking ไหนตำรวจ
อืมมัน
เอา
กลับแล้วเมื่อกี้
เอาอะไร มันก็เหลือเวลาอยู่นะแต่ทำไมโอ
เขาไปเอา airdrop กันเห็นไหมนู่นน่ะมีคนตุยเต็มเลย
้ เขาไม่ไม่ไม่ ไม่สนใจเราใช่ป่ะคุณจกเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาหนี
ของคุณเสร็จแล้วใช่ไหมภารกิจอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เสร็จละเดี๋ยวดูกราฟก่อนโอ้ยตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับนี่กราฟเหมือนจะลงนะแต่ว่าก็สามพันห้าอยู่นะได้อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวรอรอเยอะๆนะครับผมตอนนี้เวลานับยัง
ถ้าตำรวจไม่สนใจคุณก็ไปโจอีกก็ได้นะ
จกอะไรอะสายไฟเหรอมันมีอีกตรงไหนอะ
อืมเนี่ยตรงหน้าตำรวจเนี่ยแต่ตำรวจมา
ฮะ
เอามันไม่จับฉันอ่ะ
ฮะ
ไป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 
เอาเอาจกไม่ได้
เอาถ้าจุดถ้าไม่มีให้จกแสดงว่ามีคนจกแล้วตรงนี้
แต่ไหนต่อแล้วบัดนี้เอารถคอยรถคอยคือขับไม่ได้บัดนี้มันไม่ขึ้นเอ้ยไม่ไม่น้ำมันมีอยู่นะทำไมมันมันขับไม่ได้วะไหนวะ
แย่แย่แย่ ขึ้นมา
อ่ะขึ้นซาเล้งก็ได้ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยกล้อเฮ้ยเฮ้ยโคตรซิ่งเฮ้ยเฮ้ยมันซิ่งอย่างงี้วะเฮ้ยโหหนีตำรวจได้ไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรแว่น
ไม่รู้ต้องลอง
โคตรแว่นเฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นไม่ได้ไปไป let's go let's go
ชนน่ะ
โอ้โอ้รถฉันมันเป็นอะไรอ๋อน้ำมันหมดไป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  let's go let's go ซาเล้งหนีตำรวจค่ะน่ารักจัดอะเฮ้ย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 โอ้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 ขี้กากมากเลยอะซาเล้งอะโอ้เย่อู้เลยวะโอ้ยคนขี้กากอะซาเล้งอะ
อ้าว ไม่คือมันชนตำรวจอ่ะเมื่อกี้มันก็เลยกระเด็นเห็นไหมบอกแล้วถึงถึงว่าเราต้องขับรถใหญ่ไงถ้าเราไปชนกับรถคนอื่นอ่ะเราก็กระเด็นไง
ชน ชนตำรวจหรือตำรวจชนอุ้ยตอนนี้เหลือศูนย์บาทเลยปูหนีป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 ีไปไปไปโอ้ยออกคุกแล้วเว้ยเป็นอิสระแล้วนี่รถผมเหลือ Ford Ranger นี่แหละที่ใช้งานได้เอ้าโอ้แสดงว่าน้ำมันหมดหมดเลยก็ขับไม่ได้ทั้งคันทุกคันเลยเหรอ
ใช่ไปเดี๋ยวพาไปเติมน้ำมันไป่
โอ้โอ้เย เดี๋ยวพาผมไปขายของก่อนติดใจไม่เริ่มมีอาการ
ขวา
เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้า
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วอยู่เร็วอยู่อุ้ยผ่านหน้าไปแล้ว อย่าผมจะไม่เห็นกูใช่เหรอ ได้ละได้ละ
ใช่ไปไปไป
ไปไหน
ไป
ไปออกนอกเมืองดีกว่า ใจ มันเริ่มมีอาการ ดูดิไม่เห็นมาสักคนเลย โอ้เหงาว่ะโอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเหรอ
เออ
Hello,
มาได้
ไอ้เหี้ย
motherfucker.
ไงอ่ะ
มันมาไงล่ะโปโปโป อ้า โอ้ยเหี้ย อ้า โอ้ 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 ผมยังรอดผมรอดอยู่คุณคุณอยู่ไหน ฮัลโหล
อยู่นี่
ขึ้นรถอยู่เหรอ
มามารับหน่อย
เอ้ยมันอยู่ไหนวะมันหายไปแล้วอ่ะ โปเหรอ โปเหรอ
เมื่อกี้ตำรวจโป
เฮ้ย แล้วแม่งเป็นเวนอมเลยอะไรมัน
บินมาแต่ไหนวะ
เออมันมันมันหายไปไหนแล้ววะเฮ้ยโคตรหลอนนะเมื่อกี้อ่ะแม่งแหลกด้วยอ่ะ
ใช่เวลาแบบมีโปรอะไรอย่างเงี้ยมันจะแหลก
เฮ้ย
แบบเนี้ย
แต่มันหายไปไหนแล้ววะผมก็ว่าอยู่ทำไมขึ้นมาภูเขาขนาดนี้ทำไมอยู่ดีๆก็เห็นเฮ้ยอะไรแวบๆเออแม่งลอยมาโอเคแล้วแล้วเราจะขึ้นยังไงวะ
มันมาไว ถ้าเราไม่ได้ขับอ่ะ
อ้า
โอ้ หน้าตาคุณคุณจกสายไฟไงผมจกปูนไง
เอ้าสายไฟผมหาย
อ้าวเหรอ
เออ เอ้า
เอาจกหรือยัง
จบแล้ว
มันจะหายได้ไง
อุ้ย โป ไม่เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่ทุกคนทุกคนเห็นเหมือนผมไหม มันขึ้นเว้ยมันขึ้นเลขเลยของผมเหลือหนึ่งนาที
ตัว ตัวเลขยังขึ้นอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หายแล้ว แล้วมาดูใน
วิองุ่นก็ฟาร์มง่ายนะเนี่ยดูดิ
มาดูในในกระเป๋าแม่งหายไปแล้วอ่ะ
มันอยู่ใกล้กันจัด ตอนนี้คือหายแล้วเหรอ
เออ สายไฟก็หายไอ้เลขเลขตำรวจก็หายแย่ว่ะ
ไม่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 น่าใช่นะ
อุ้ยอะไรวะบั๊กเหรอ
<laughs> ซาเล้งผม ผมหนีจะหนีโปรเมื่อกี้แหละ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราหนีโปรนะคือหนีไม่ได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมมันหลุดวะแสดงว่ามันดูดดูดสายไฟไปดิมันก็เลยหายอ่ะ
เฮ้ยตำรวจอย่างเยอะอะ
โอ้โหไมคุสเนต
ในในเครื่องบินได้นะ
โอ้โหจะหนีทันไหมล่ะ
จกปูนอ่ะอุ้ยตรงนี้ก็มีนี่
ไหนวะ
Hello, motherfucker.
มันมีที่โอ้ ยตำรวจ
เพิ่งเห็นใช่ไหม เพิ่งเห็น มันตามไหม มันตามไหม
โอ้ยขับผ่านตำรวจอีก
อ้าว
Hello, motherfucker.
อ้า ว อ้าว ใจมันเริ่มมีอาการ
ขับซิกแซกหน่อย
แจ็คอยู่มันยิงไม่ได้หรอกมันไกลอยู่
จะยิงง่าย อุ้ยมันสไลด์มันสไลด์มันสไลด์สไลด์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
มันขับดินทรายหรือเปล่ามันเลยสไลด์อ่ะ
ใช่เหรอ เกี่ยวไหมนี่
ไม่รู้ดิ
ยิงอะไรยิงอะไรโดนใครโดนใคร
โดนฉันนี่แหละ
เอาเหรอ เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวเลย
โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
สองตัวสองตัวสองตัว คุณคุณคิดว่าหนีทันเปล่าคุณคิดว่าหนีทันปะ
อย่าเสียหลักนะฮะ บอ ไม่ โอ้ไม่ อุ้ย มันจะอย่าบอกนะว่าจะยิงซ้ายขวา
ว้าว ว้าว
สามารถปิดดาบไม่ให้มันยิงคุณได้นะ เพราะว่าคุณไม่ได้จก ผมจก
อ๋อเหรอ
เออ
เออโอเคโอเคมันตามไม่ทันหรอคุณคิดว่ามันจะตามทันเหรอ อุ้ย
โอ้ยมันยิงมันยิง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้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  นั่นคือการขับหนีตำรวจมาเจอตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันจะหมดปะวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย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 ลัดหน้าลัดหลังเลยวะ
อีกสองนาทีอ่ะ เฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้ยโคตรเซียนอ่ะ
Oh shit.
โอ้ย
ไอ้ชิตำรวจสามตัว
ว้า แล้วแล้วกี่นาทีแล้วกี่นาที อ้า อ้า ไม่ ไม่ เอากูค้างเลย
อยู่ในคุกแล้วอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยทำไมฉันค้างล่ะ เอาเอาอุ้ยไอ้ปูเปล่าวะ
ใช่ตำรวจโปคนนึงเมื่อกี้
โอ้แย่ว่ะทำไมต้องเล่นโปกันไว้เฮ้ยมีปัญหาอะไร <laughs> มีปัญหาอะไรเปล่าเอ้ยคนทำงานซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยทำไมต้องโปกันวะโอ้ถ้ามันไม่โปอ่ะมันจับฉันไม่ทันหรอโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์
ใช่
subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปหน้าอยากจะให้ผมมา เอ่อทำอาชีพตำรวจหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะอยากให้เป็นพยาบาลหรืออยากให้เป็นโจรเหมือนเดิมหรือว่าอยากให้แต่งคันนี้เปล่าเออคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time นะครับผม goodbye จ้า จุ๊บจุ๊บ.